สี่ห้าหก Channel สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหก Channel เลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายสี่คูณสี่ลัคกี้เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยก็มาเล่นเก็บอ ROMA เนาะครับพี่น้องเนาะอาตุนจามมึนนะครับเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่ bet สูงสุดเลยแล้วกันนะครับผมนะจัดไปเลยนะครับกับ ROMA bet สูงสุดเหมือนเดิม bet สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเงาเงา เฮ้ยจะไปครับผม อากามาเล่นเก็บอ ROMA เนาะครับพี่น้องเนาะ เอาอันดับแรกก็สวัสดีย่ำเศร้าเนาะครับเนาะอาครับผมก็มาอยู่กับยูทใหม่ค่ายเปิดใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะค่ายนี้ก็เปิดใหม่แกะกล่องเลยนะครับผมนะหายูทใหม่เล่นครับพี่น้องเอ้ยดอกนี้มาสวยก็เต็มเครื่องสิครับผมมีต่อมีเตียนไม่เอ่ยเว้ยท้องปีเวียนนะครับผมนะ แถมในเข่า free spin พร้อมนะครับ เว้ยรอเลียครับเกม ROMA บ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้นะครับผมนะแตกแสนนั่นคือกันเด้อสิบอกให้ <laughs> อีหลีเด้อรอเลียครับบ่ได้เด้อ แต่ก่อนนี่เล่นแตกแสนยากอยู่เด้อมันใส่ได้แค่ bet ร้อยห้าสิบเนาะ หลังๆมามันฟาดไป bet สามพันเจ็ดพุ่นนะนะครับผมนะ บอกได้เลย <laughs> กดแต่ละทีนี่บกวาบบกวาบเลยนะครับผมนะ อืม ถ้าบ่แตกเนี่ยครับผมบอกได้เลยนะครับกดระบกวาบบกวาบเลยครับผม bet สามพันเจ็ดเนี่ย แต่ถ้าได้แตกเนี่ยก็ไปแบบวืบวืบวืบคือกันนะครับพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งเสลียวนะครับผม <laughs> ลองเบิ่งเสลียวที่เฮ้ยบางทีก็เต็มกันสิครับผม มีต่อมีเตียนไหมเอ่ยวายเหลืองอ่อนสวนดอกนี้อย่างสวยก็เต็มกันสิครับผมเน้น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 มีไหมเอ่ย เว้ยของปีเวนนะครับผมนะเกือบ big แล้วครับพี่น้องเอ้ยเกือบ big win นะครับ อ่าครับผม free spin ก็จบไปที่หกหมื่นหกเน้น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 เลยนะครับผมนะไปกันต่อครับพี่น้องเอ้ย สิแตกแสนแล้วนะครับผม เห็นบ่เป็นกระจังข่อยว่าบ่โป๊ะโป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับแต่ว่ามันสิแตกแสนเนี่ย เอานี่ครับผมผมบูตอนนี้สวยงาม อภินิหารยุดใหม่นะครับผมนะ ยุดใหม่อะไรก็ดีเบิดนะครับเสียข่อยเนี่ยข่อยเสียน <laughs> เบิดปี <laughs> เสียนเบิดปีนะครับผม เอาเหลืออีกหน่อยนึงเนี่ยเอาที่แตกแสนเนี่ยแตกแสนในข่อยเนี่ยนะครับผม เร็วๆเนี่ยซอสบิ๊กวินเขาซอสเดียวนี่ก็แตกเกินแสนแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย มันคักอีหลีเนี่ยโลเกม ROMA เดี๋ยวนี้ ก็ หลังจากที่ค่ายเกมสล็อตมันอัปเดตนะครับผมนะได้จักสองอาทิตย์นะครับมันก็จะเริ่มจะแข็งขึ้นนะครับผมนะอีหลีครับผมมันเริ่มจะแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่ะ มันที่แตกแสนในข่อยบ่นี่มันคือโปะโปะเปะๆอยู่แต่จังซี่เนาะ เฮ้ย หอยสามหอยสามหอยสามอุ้ยหอยสามบ่มาพี่น้องเอ้ยซองนี่ บ่สั้นนี่ได้ลั่นบ้านนี่ครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้วปักเข้าไปนะครับผมนะ เนี่ยพี่น้องเอ้ยถ้าเขาเล่นมันถ้าเขากดไปมันบ่แตกนะครับเบ็ด สามพันเจ็ด นี่บกวาบบกวาบนะครับผมนะ เนี่ยเบิ่งเปียงกดเอาบกเอาบกเอาอยู่นี่ครับผม ขาดอยู่บ่เท่าใดสิแตกแสนเนาะเล่นไปเล่นมาขาดอยู่เป็นหมื่นละบาทที่หนึ่ง <laughs> โอ้ยคัก อ่ะฟิตาเปียนฟิตาเปียนโอ้ยยังบ่มานะครับผม ไปกันเรื่อยๆครับผม แตกแบบบ่ๆเบ๊ะๆอืมอุ้ยสอดนี่เนาะอุ้ยสอดปิดฝาลงสวยๆเลยเด้อนี่ อืมมันเหมือนจะเข้าลายสวยๆนะครับแต่มันไม่เข้านะครับมันกักกักอยู่จังไหนบ่รู้เนาะ อีหลีเด้อมันกักกักจังไหนบ่รู้นะ ไปแล้วครับผมบาทที่เหนียวจากจะเล่นแตกแสนนะครับผม เล่นไปเล่นมาขาดบักสองหมื่นกว่าละบาทที่เหนียวนี่ครับผมคอมโบตอนนี้สวยงามคอมโบตอนเนื่องคอมโบตอนเนื่อง เอามาดีครับพี่น้องสวย ฟีตาเปียนฟีตาเปียนฟีตาเปียนโอ้ย อุ้ยขอไปนะครับ <laughs> กดไหลย้อน ไปแล้วบาทที่ดีนะครับผมจากจะแตกแสนอยู่ดีๆนะครับเหลืออยู่หกหมื่นจอยบาทที่นี่ ระยะห่างหลายเติบเลยบาทที่นี่ สวย ขบวนตอนเนื่องขบวนตอนเนื่องมับเอาได้อยู่ครับผมจองนี้ปักเข้าไปนะครับ มีต่อมีแตนไม่เอ่ย เอ้ย ขาดบักสี่หมื่นกว่าละครับผมบาทที่เหนียว นี่แหละครับผมเกม ROMA ถ้า ถ้าเขาเล่นแตกแล้วมัน ถ้าเขาบ่หนีนะครับผมนะมันก็จะดูดเขาขึ้นจังซี่ละ เอามีคอมโบตอนเนื่องพี่น้องเอ้ย สวย ฟีตาปินฟีตาปินฟีตาปินเอาได้เข่าฟีตาปินพี่น้องเอฟก็สิครับผม ก็เบ็ดสูงสูงเอาได้หาฟีตาปินพี่น้อง สวย ก็ได้เข่าฟีตาปินนี่ก็ดีใจเพราะปันได้เข่าโบนัสอีหลีเด้อ <laughs> พอเบ็ดสูงสูงเนี่ยตรวจเล็กตรวจน้อยมันก็แตกหลายให้กันเด้อนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งหาฟีตาปินว่ามันที่แตกหลายซ้ำใดนะครับ ความหวังของหมู่บ้าน เฮ้ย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  ดาบถังหยาช่องหนึ่งโอ้ย โอ้ยอย่าบอกว่าแตกหมื่นสามเด้เอ้าดอกนี้ก็เอ๋เครื่องสิครับผมมีต่อมีเตียนไหมเอ่ยเอาฝาหอยเต็มลายแบบนี้ก็เอ๋เครื่องสิครับผมเบิ่งเพียงแตกเท่าละสองหมื่นพุ่น <laughs> ท้องปีเวียนนะครับผมนะ เบ็ดมันสูงเนาะสกิดเล็กสกิดน้อยก็แตกได้สิบอกให้นะครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วก็เอ๋เครื่องสิครับผมมีต่อมีเตียนไหมเอ่ยเอาคอมโบตอนเนียงได้อยู่ครับผมสวยงาม คอมโบตอนเนียงคอมโบตอนเนียง โอ้ยซัดนี่นาสิได้เนาะ เอาโอเคนะครับผมนะ free spin ก็จบไปที่ห้าหมื่นหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะเอาแตกแสนละครับพี่น้องเอ้ยอ่ะพอดีกว่านะครับผมนะได้โอกาสชิ่งหนีแหละครับผมถ้าบอชิ่งหนีเรามาสิดูดเฮาคืนอีกนะครับผมนะ <laughs> ต้องหัวหมอละชิ่งหนีเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมนะก็ทุนสามหมื่นนะครับก็เล่น ROMA ได้มา เจ็ดหมื่นนะครับปะไปหาเล่นแนวใหม่ครับผมเอาป้ายป้าย